สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าละเพื่อน มาทานก๋วยจั๊บญวนหรือข้าวเปียกเส้นเวียดนามนะจ๊ะ มื้อนี้ใส่ไก่ฉีก มีอันนี้นำเด้อ โรยหิไก่ แล้วก็ผัก ผักโรยใส่แล้ว เดี๋ยวโรยใส่อีกก็ได้ค่ะ นี่พริกผงใส่อีกก็ได้ค่ะ เอาเผ็ดๆ ค่ะ นี่ เอาแบบเผ็ดๆ เนาะ เนาะเพื่อนเนาะ <laughs> โอ้โห ขาจุกๆ ยังไงเด้อเพื่อน ปาดติโท ดับเบิลคูณสาม <laughs> ป๊าด หอมพริกผงเด้อเพื่อน พริกผงหอมๆ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บเด้ <laughs> เว้าแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ้า นี่ข้าวเปียกเส้น อันนี้ข้าวเปียกเส้นยโสธร ยโสธร พู้นน่ะเพื่อน บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บนะเพื่อนเนาะ โอ้ เผ็ดอยู่นะเนี่ย แบบนะ ถ้วยใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เพื่อน <laughs> คำใหญ่ๆ ลูกน้องหัวเราะ ใส่มือหยุมเนาะเพื่อน แซ่บคัก แซ่บของแท้ เส้นเหนียวนุ่มดีๆ เพื่อน ดู มาเล่นยโสธรกับลูกชาย มื้อนี้อยู่สาขายโส แซ่บเด้ เสียงรถ กุ้งกิ้ง กิ้งกองแก้ว เจ๊ขอกระดาษทิชชู่แหน่อีหล่า ขอกระดาษทิชชู่หน่อยจ้ะ ลืมกระดาษทิชชู่นะเพื่อน น้องกิ่งคนสวย เอามาให้เจ๊หน่อยลูก โอ้โห Thank you. เจ๊นึกว่ามันจะบ่เผ็ด เดี๋ยวหั่นบักพริกนะ เผ็ด เส้นยี่ห้อนี้เหนียวดี เพื่อน เพื่อน อู้ย เส้นเหนียวๆ มันแซ่บเลยเพื่อน เดี๋ยวปรุงรสจัดๆ เผ็ดๆ นี่มันอร่อยนะเพื่อนนะ <laughs> พุ้นนะ บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ มีคนถามอยู่ได้มานั่งกินแบบนี้เนาะ ได้เงินละบ่ เพิ่นว่า จ้า ได้เดี๋ยวนี้ละจ้า <laughs> เดี๋ยวนี้ละค่ะ หาทุกอย่างละค่ะ <laughs> มันมีได้คนเว้า หมู่เจยังว่าเด้ โอ้ ไปนั่งกินแล้วเว้าอยู่นำกล้อง เพิ่นว่า เอ้ย เว้าได้เงินก็เว้าเลยเนาะเพื่อนเนาะ <laughs> แม่นบ่ นี่เพื่อนเห็นบ่ เหนียว แซ่บ นี่เพื่อน โอ้ โอ้ <laughs> เอาจอย เอาเจ๊อัดคลิปอยู่ <laughs> โอ้ย <laughs> ลูกน้อง <laughs> เปิดเพลงเดียว <laughs> เบรกก่อน เอา <laughs> บ่ตัดเด้เจ๊ เพิ่นเปิดเบิ่งหนัง เจ๊ตกใจเสียงเมื่อกี้เนี่ยนะ ปิดก่อน ปิดก่อน <laughs> โอ้ย ลูกน้องก็ได้ ตกใจเสียงโทรศัพท์เมื่อกี้นี่ โห ดีบ่มีเสียงเพลง ไม่ได้เลย ย่านบ่ผ่าน <laughs> คลิปนี้ตลกนะเพื่อน ตกใจเสียงเมื่อกี้เนี่ย ตาสวดสลูกน้องเนี่ยเมื่อกี้มา <laughs> ถ้าเราไปใส่เพลงนะเพื่อนเนาะ กลัวไปติดเหลืองติดแดงแล้วมันเสียดายคลิป ไม่ใช่อะไรหรอก เราอุตส่าห์ลงมือทำข้าวเปียกเส้น ก็อยากให้เพื่อนเห็นว่า โอ้ มันเป็นตาแซ่บเนาะนะเพื่อน คันเป็นลบคลิปถิ่มก็เสียดายนะเพื่อน ช่องนี้บ่ได้ใส่เสียงเพลงเด้อ <laughs> ย้านติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอาจังซั่นล่ะเพื่อนจ๋า ก็สิขออำลาลาจากในคลิปนี้คือเก่าบ่ล่ะ จั่งมาพบมาพ้อกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อจ้าเด้อ ขอฝากผลงานไว้ในอ้อมกอดนะจ้าเพื่อนจ๋า เว้าแล้วก็บ๊ายบายนะจ๊ะ เอาแถมคำหนึ่งก็ได้ซั่น แถมคำหนึ่ง คำใหญ่ๆ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีนะคะ โอ้โห โอ้โห